ต้อง ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Atula Channel นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะผมเราอยู่กับ ไมน์คราฟ แต่ไม่ใช่เอาชีวิตรอดนะ วันนี้เราจะมาท่องโลกกว้างกันนะครับผมเราจะมาดูไดโนเสาร์กันดีกว่าทุกคน ใช่ โอเคทุกคน ได้เปลี่ยนช่องเป็น Atula Channel เรียบร้อยครับผม สำหรับเวลาลงคลิปนะผมก็คือลงทุกวันนะครับผม แต่ถ้ามันมีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวผมจะโพสต์บอกในชุมชนนะ เราจะบอกในหน้าชุมชนโอ้ยดินพันไปหมดละโพสต์บอกในหน้าชุมชนนะ เดี๋ยวเรา ปรับหน้าจอแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน นะครับ เจ็บมาก อันนี้ก็คือเราเพิ่งลงจากเรือมาเลยนะ เรือ โอ้ น่าไปดูมากอะ อันดับแรกต้องเอานี่ก่อนอะ อ้าวกดผิด เอามาเผื่อใช้ จะใช้ในการ ทำอะไร โอ้โห ในตัวผมมีของเยอะจังทุกคน นี่คืออะไรก่อน คืออะไรวะทุกคน ลองดูดิ ไม่รู้ทุกคน ในตัวผมมีของเยอะจังวะเนี่ย มันคือสมุดอะไรเอ่ย เอามาดูก่อน ผมแต่งเป็นธีมของไอ้นั่นด้วยนะ เอาอ่านไม่ออกทุกคน ทิ้งไปเถอะ ยังไม่ทิ้งก็ได้ เผื่อแบบ มันจะใช้ได้ อุ้ยมีบล็อกนี้ด้วย มาวันนี้ก็มาเที่ยวกันทุกคน มันหยุดหน้าร้อน โห ใหญ่มากอะ ไปทุกคนไปดู สวนสัตว์ อุ้ยต้นไม้เขาสวยนะ ไม่ใช่สฟารินเบอร์รุ่นนะแต่เป็นไดโนเสาร์นี่แหละ โอ้โห เป็นป้ายเลยใช่ไหมเนี่ย ทุบป้ายออก ดื้อจริงๆ อุ้ยสวยมากอะ โอ้โหวันนี้จะมาดูไดโนเสาร์อะไรกันนะครับ อ๋อ เป็นรถไฟใช่ไหม เป็นเหมือนรถไฟท่องไอ้นี่ใช่ไหม ลองดู โอ้โห อืดมาก มาแล้ว อุ้ย เอาแล้ว อุ้ย วันนี้ก็จะมาชม อุ้ย ป่าไดโนเสาร์เหรอทุกคน มันจะเป็นแบบว่ารถไฟนะผมให้ดูรอบๆไดโนเสาร์ โอ้ย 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 โอ้โห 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 โอ้ย แมปไม่โหลด โอ้ย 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 ยังไม่เจอไดโนเสาร์เลย โอ้ย โอ้ย ทุกคน ทำไมแมปมันไม่โหลดล่ะครับ เอา ทุกคนรถไฟหาย โอ้ยดีนะไม่รถไฟ โอ้ยมันทางขาดเหรออ๋อไม่ใช่ รถไฟหายอะ อะไรวะเนี่ย เป็นการนั่งรถไฟที่สุดชิวที่สุดเลย มันไม่โหลดอะ แล้วก็มาสู่ดินแดนทะเลทรายแล้วทุกคน เอาวะเอาวะ แล้วไม่เห็นไดโนเสาร์สักตัวเลย เหมือนว่าเขาให้มาท่องชมเฉยๆหรือเปล่า อ้าวอุ้ย อ๋อนี่ก็จะเป็นแบบโซนกอไผ่ทุกคน อุ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรเลยทุกคน ไดโนเสาร์หรือเปล่าไม่หรือเปล่าอุ้ย ข้างหน้าตัวนี้น่าสนใจว่ะ แต่ตอนนี้บั๊ก เนี่ยตอนนี้ map ไม่โหลดทุกคน โอ้จะรั่วกับ map คือมันใหญ่มากอะใหญ่จน map ไม่โหลดแล้วทุกคน โอ้ย โอ้มันเป็นแบบว่าเหมือนรั้วดักกรงเลยเนาะทุกคนเนาะ ดูดิ ข้างในนี้จะมีไดโนเสาร์อยู่แค่ ซึ่งผมเป็นหวัดนะคะทุกคนก็อาจจะมีเสียงน้ำมูกหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยอุ้ยใครอะ เฮ้ยนี่มันเป็นเหมือนศูนย์ฝึกกับ ศูนย์ฝึกไดโนเสาร์เลยนี่ว่า ตัวยาวๆทุกคน เหมือนนั่งรถไฟบนอวกาศ ถึงแล้วอ๋อ โหก็ถือว่าใหญ่อุ้ย อะไรเนี่ยอ๋อผมไปดูดีกว่าว่ะ จะตายไหมกินแอปเปิลทองก่อน ไปเลย โอ้เกือบ โอ้โหใหญ่มากโอ้ โอ้ เอ้ยใครอะ อุ้ยคุณใครอะแป๊บนึง หาทางเข้าไม่ได้เราต้องทุบกระจกเข้าไป <laughs> โอเคทุกคนไม่เป็นไร อะไรเอ่ย สวัสดีครับ B1 สวัสดีครับ B1 Good day to you อ๋อวันนี้เวลาที่ดีมากครับ If you ยังจะอ่านเลยคนตัดต่อใส่ซับเลยปึ้งคนตัดต่อก็ไม่ใส่หนูคนตัดต่อบอกกูก็อ่านไม่ออกโอเค เหมือนว่าจะเป็นโรงแรมเหรอทุกคนหรือเป็นอะไรอะเป็นพนักงานเหรอ ใช่ไหม อ่ะกดดิ อุ้ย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  อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว สวัสดีครับ B2 คนตัดต่อใส่ซับคนตัดต่อไม่ใส่นะคนตัดต่อบอกกูเหนื่อยนะ โอเคเราไปหาสาระมันดีกว่าทุกคน ไม่เจอไดโนเสาร์เลยอ่ะอย่าบอกนะมันไม่มีอ่ะ แอร์อุตส่าห์จะมาดูไดโนเสาร์นี่ โอ้โหต้นอันนี้แบบว่าเขารายละเอียดดีมากนะผม ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะหาโหลดมาเล่นใน mod ได้เลยนะผมจริงผมมารีวิวแบบให้เขาแหละ ซึ่งก็เขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะผมสำหรับใครที่อยากเอาเป็นแนวทางใช้สร้างก็ลองดูนะลองดูแบบนี้เนี่ย ผมก็จะเก็บวิวมาให้นะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแบบว่าประมาณที่แบบเราแบบนั่งรถไฟชมป่าไดโนเสาร์ คนนี้ก็มีตึกจำลองอะไรเงี้ยผมว่ามันดีนะทุกคนผมว่า มันดีเลยแหละการที่ใช้ไอเดียอย่างนี้แต่ผมอยากไปดูไอ้ตรงนั้นทุกคนเหมือนว่ามันจะเป็นหมู่บ้านเลยใช่ไหมหมู่บ้านแถวนั้นเลยใช่ไหมล่ะ น่าจะใช่ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยจะ คลิป <laughs> นี้ก็คือแบบว่ามาทำแบบว่า ทำเป็นแบบ พูดไม่ถูกอ่ะไม่ทำพี่ไม่ ก็อย่าลืมติดตามชมซีรีส์ใหม่นะผมจะ ซีรีส์ อ๋อกระโดดไม่ได้ ซีรีส์อะไรก็ผมยังไม่บอกดีกว่า คืออะไรเดี๋ยวผมจะมาเฉลยอีกคลิปหน้านะผมเป็นคลิปอะไรก็ไม่บอกเหมือนกันนะผมเป็นซีรีส์ใหม่ อ่าฮะอะไรอะ โอเค เหมือนว่าเป็นวันที่เขาสร้างเหรอทุกคน หรือไง อุ้ยสวยงามเป็นเหมือนแบบบาร์ดูเขามีความดีไซน์เก้าอี้ทุกคนดูดิโอ้โหสวยมาก สวยเกินแต่ถ้ากด เก้าอี้ก็เก้าอี้หน้ามึน แต่ผมนั่งไม่ได้อะเอานั่งได้แหละ โอ้ดี โคตรดีอะคนนั้นให้บรรยากาศมาก สำหรับใครที่อยากทำบาร์ก็ลองทำแบบนี้ได้นะผม ใช้ไอ้ copper เนี่ยแล้วก็ทั้งไม้สองอันอย่างเงี้ย กบกัน เป็นความคิดที่เจ๋งดีนะผม สำหรับคนที่ชอบทำชอบสร้างเนาะ ลองเอาไปดัดแปลงกันเนาะโอ้โหชั้นสองก็จะเป็นวิวแบบว่า โอ้โหก็เป็นวิวภัตตาคารนะผมก็ นะ เดี๋ยวผมโอ้ตรงนี้จะเป็นเหมือนอุ้ยที่เขาโคตรชอบไดโนเสาร์น้ำกันนะ ใช่ไหมโอ้โห ข้างในจะมีอะไรปะวะ กลัวอึ๊บ โอ้ไม่มี มันน่ากลัวจังเลยทุกคน มันจะเหมือนตอนที่แบบโมซาซอไปทุกคนโดดมันงับฉลามมากผมโคตรกลัว อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อหล่น ไปรีวิวที่อื่นต่อไร้สาระตรงนี้ อ้าวขึ้นไม่ได้ ทำไงวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อขึ้นตรงนี้ โอ้ยหล่นอยู่นั่นแหละ ทุบทุบทุบเราต้องแบบว่า โหดๆหน่อยทุกคน โอเคสำหรับใครที่อยากลองก็ลองได้นะ ตอนนี้ก็จะเป็นวิวเหมือนร้านค้าอุ้ยโรงแรมอันนี้ โรงแรมสวยมากทุกคน ไปดีกว่าโอ้โหโรงแรมแบบ เฮ้ยเกินปุยมุย เกินปุยมุยเนี่ยอุ้ยโอ้มันเป็นห้องเอ้า อุ้ยสวยนะทุกคน เฮ้ยโอ้โหเป็นโรงแรมที่ Amazing ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เฮ้ยโรงแรมสวยอะ เดี๋ยวเราต้องเข้าหน้าทางเข้าก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเรา แบบว่าไปเข้าผิดทางมันจะ เสียภาพลักษณ์แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่อยู่นี่ อันนี้สำรวจไปยังวะเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ก็ยังไม่ได้สำรวจนี่หว่า โอ้โห ลองดูดีไหม โอ้มันเป็นน่าจะเป็นโรงแรมเหมือนกันนะผมแต่ขอรีวิวนี้ก่อน อุ้ยอยู่ไกลใช่ไหมอุ้ย ตรงนี้จะเป็นวิวแบบว่าโอ้โห เป็นวิวแบบนั่งเล่นนะคะผมชมสัตว์เอาอาหารมากินได้นะคะผมโอ้ อันนี้ก็เป็นแบบพวกบึงเหรอ โอ้โห ตรงนี้โอ้ ยเข้าไม่ได้ เป็นตึกแบบว่าให้คนมาเช่าจริงๆนะครับเหมือนมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยเนาะ ใช่ทุกคน โอ้จะรีวิวหมดไปเนี่ยทุกคน สำหรับใครที่อยากลองเอาไปสร้างดูนะครับก็สร้างได้นะผม ก็ลองสร้างกันดูเนาะผมว่ามันเป็นแนวทางที่ดีเลยในการสำหรับเกมเมอร์ชอบสร้างนะผมลองเอาแบบนี้ไปดูนะผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมมารีวิวเล็กๆน้อยๆนะเนื่องจากช่วงนี้กำลังจะเปิดตัวแบบคอนเทนต์ใหม่นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมไม่ชอบก็ต้องกดนะกดติดตามด้วยไปแล้ว